สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม เจ เจ ฟาร์มนะครับวันนี้ผมก็ มาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็จับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ มาอาบน้ำเช็ดทำตัวนะครับเช็ดน้ำทำตัวอากาศแดดนะครับ บำรุงนะครับ เพื่อเริ่มการผลิตในสำหรับปีนี้นะครับ แนวทางก็ยังเหมือนเดิมนะครับทำไก่เป็นพม่าล่อกระดูกงอนนะครับโครงสร้างดี ไอ คิว ไอ คิว ดีนะครับ ถอดคอเป็นนี้ปีกเป็นนะครับ มีเหลี่ยมมีล่อนะครับทุกตัวนะครับไก่ที่ออกจากฟาร์มนะครับ
ถ้าคิดได้มื้อใด
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้เจ้าเยียบปืนกลนะครับ
จั่งมีความหมาย คำว่าชีวิตเริ่มจากการสร้างคุณค่า
มาล่อกระดูกงอนนะครับแข้งหน้าเร็วมากนะครับจ่ายลูกแข้งหน้าไวจัดนะครับ
เรียนรู้
ชนะเงินหมื่นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับทายาทนะครับวันนี้ก็ นำแม่พันธุ์นะครับ ออกมาเช็ดน้ำทั้งพ่อพันธุ์นะครับ ด้วยนะครับสระขนสระสบู่นะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่มคอกผสมนะครับแล้วก็ คอกอนุบาลนะครับเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ ทันต่อความต้องการของสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่แบ่งไปนะครับก็มีผลงาน ส่งมาให้ชมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ส่ง ข่าวดีต่างๆหรือไม่ดีอะไรก็ ส่งเข้ามาได้นะครับเพื่อจะได้ปรับปรุงและก็แก้ไขนะครับสนใจไก่ชนก็ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม หก เก้า สาม แปด หนึ่ง เจ เจ ฟาร์มนะครับมีใบรับรองมีกิ๊บปีกให้ทุกตัวครับไก่ออกจากฟาร์มวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีครับ